นารุมิเตรียมใจตายเพื่อคนรุ่นใหม่และตอนนี้คาฟก้าคืนชีพเข้าสู่สนามรบแล้ว สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องไคจูหมายเลข8ตอนที่119ครับเหตุการณ์นี้กำลังเดือดกำลังตึงเลยครับคาฟก้าของเราจะกลับมามีบทบาทแล้วล่ะครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วครับคาฟก้านี่ได้รับแกนกลางอันใหม่ครับมีสายฟ้าปะทุมาที่บริเวณหน้าอกยังกำลังจะแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับมีคำบรรยายในฉากนี้ว่าเตรียมใจกลายเป็นไคจูเพื่อทำลายล้างไคจูแล้วก็จะมีเสียงแบบครวญครางประกอบด้วยนะครับว่าเจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจนะครับเหมือนกับเป็นเสียงวิญญาณแค้นนะครับที่มาลายล้อมคาฟก้าแล้วก็กำลังจะกลืนกินคาฟก้าเข้าไปครับซามูไรโบราณบอกว่าความแค้นตลอดระยะเวลา400 ปีเขาจะรับทั้งหมดเอาไว้ได้ไหมแต่คาฟก้าก็บอกว่าเอาสิมาเลยไปซัดมันให้ปิวกันฉันเนี่ยจะแบกรับมันทั้งหมดไว้เองเราก็จะได้เห็นใบหน้าที่มีความมุ่งมั่นมากๆของคาฟก้าครับในขณะที่ซามูไรโบราณนะครับผมก็จ้องมองคาฟก้าแบบตาไม่กระพริบเลยนะครับส่วนในสภาวะปัจจุบันครับมือของคาฟก้าเนี่ยครับเหมือนมีการขยับนิดนึงนิ้วกระดิกนิดนึงครับมินาเองที่เฝ้าดูอาการอยู่เนี่ยก็สังเกตเห็นการขยับนิดนึงของคาฟก้าครับมินาก็มีการติดต่อไปยังฐานทัพนะครับว่าสัญญาณชีพของคาฟก้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะแต่เธอก็ได้รับการตอบกลับมานะครับว่ายังไม่มีปฏิกิริยาเหมือนเดิมเลยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคาฟก้าเนี่ยคงไม่รอดแน่ๆแต่มินาเองก็รู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยเธอเห็นคาฟก้ากระดุกกระดิกนิดนึงนี่นาเธอคิดไปเองอย่างนั้นเหรอแต่มินาเองก็ฉุกคิดได้ในทันทีครับว่าเฮ้ยไม่ใช่สิกับคาฟก้าแบบนี้เนี่ยมันผิดปกติเหมือนกันนะเพราะเธอย้อนนึกไปถึงในตอนที่คาฟก้าต่อสู้กับผบ.ชิโนมิยะครับเธอได้รับรายงานมาครับว่าในตอนที่คาฟก้าหมดสติไปหลังจากต่อสู้กับผบ.เนี่ยตอนนั้นร่างกายของคาฟก้าก็จะกลับเป็นมนุษย์ทันทีในตอนที่คาฟก้าหมดสติครับแต่กับสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยคาฟก้าชีพจรหยุดเต้นคาฟก้าหมดสติครับแต่กลับกลายว่าคาฟก้านั้นเนี่ยยังอยู่ในร่างไคจูเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็อยู่ในร่างไคจูนี้กันมานานสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะเนี่ยเป็นอะไรที่ผิดปกติกว่าก่อนหน้านี้มากๆครับทำให้มีนาก็มั่นใจครับว่าณตอนนี้เนี่ยคาฟก้ายังไม่ยอมแพ้ครับคาฟก้าเนี่ยยังมีจิตใจที่จะสู้อยู่นั่นเองนะอีกด้านหนึ่งครับทั้งโฮชินะและก็นารุมินั้นยังคงเผชิญหน้าต่อสู้กับมหาเทพไคจูต่อไปครับโดยตอนนี้ครับทางห้องปฏิบัติการครับก็มีการบอกครับว่าพลังของอาวุธ Number หมายเลข1เนี่ยต่ำกว่า 15% นะส่วน Number หมายเลข10นั้นต่ำกว่า 12% แล้วล่ะครับอาวุธของทั้งนารุมิและก็โฮชินะเนี่ยกำลังจะถึงขีดจำกัดในการใช้งานแล้วครับพลังงานเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปทุกทีครับทางด้านโฮชินะครับได้รับคำสั่งจากนารุมินะครับว่าให้โฮชินะเนี่ยคอยลุยไปเรื่อยๆคอยซ้อศัตรูไปเรื่อยๆครับโฮชินะก็ตอบว่ารับทราบครับแล้วโฮชินะก็ยังคิดอยู่ในใจด้วยนะครับว่าการโจมตีของศัตรูเนี่ยที่มันยากจะเข้าใจนะที่เหมือนกับว่า อยู่ดีมันก็แบบมีคมมีดมาโจมตีครับโฮชินะบอกครับว่าการที่เขาได้รับการ support จากพลังมองเห็นอนาคตจากหัวหน้านารุมิเนี่ยมันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ยครับพอที่จะหลบเลี่ยงการโจมตีไม่ให้โดนตรงๆได้ครับเพราะฉะนั้นครับกุญแจในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยก็คือดวงตาของหมายเลขหนึ่งนั่นเองครับภาพตัดมาที่ด้านนารุมิครับนารุมิเนี่ยพยายามที่จะโจมตีใส่เจ้ามหาเทพ kaiju ครับแต่ก็ปรากฏว่าศัตรูนั้นเนี่ยยังป้องกันการโจมตีของนารุมิไว้ได้อยู่ครับนารุมิก็คิดว่าเฮ้ยอย่างนี้มันแปลกนะเนี่ยอย่างนี้มันผิดปกตินะเนี่ยทั้งที่ตัวเขาเนี่ยอ่านสัญญาณทั้งหมดจากศัตรูได้แล้วแท้ๆนะแต่การโจมตีของเขาที่ควรจะโดนจุดตายเนี่ยกลับโดนฝ่ายตรงข้ามนั้นป้องกันไว้ได้ทั้งหมดเลยครับเขาบอกว่าดวงตามองเห็นอนาคตของเขาเนี่ยมันก็มีอนาคตแบบหลากหลายรูปแบบปรากฏขึ้นมามากเกินไปจนแทบจะใช้การไม่ได้ครับนารุมิกำลังครุ่นคิดนะครับว่าไอ้เจ้าศัตรูตัวนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่แน่ๆครับนารุมิเนี่ยพยายามจะใช้ความพิเศษของดวงตาเขานั้นครับไขปริศนาของศัตรูให้ได้ครับและตอนนี้ครับภาพที่นารุมิเห็นเนี่ยเขามองเห็นภาพ kaiju เยอะแยะมากมายแฝงอยู่ในร่างกายของเจ้ามหาเทพ kaiju ตัวนี้ครับนารุมินั้นมีการส่งข้อมูลไปที่หน่วยปฏิบัติการครับหน่วยปฏิบัติการหลังจากได้รับข้อมูลใหม่จากการวิเคราะห์ของนารุมิมาแล้วครับพวกเขาก็อึ้งๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็ได้ค้นพบว่าไอ้เจ้าศัตรูตัวนี้เนี่ยมันมีต้นกำเนิดสัญญาณอยู่หลายร้อยจุดในตัวของมันนะครับและด้วยต้นกำเนิดสัญญาณที่มันเยอะแยะมากมายกันสักขนาดนี้ครับมันก็เป็นการยากนะครับผมที่จะอ่านสัญญาณทั้งหมดนี้ได้อย่างครบถ้วนนั่นเองครับทางด้านนารุมิครับพยายามที่จะโจมตีใส่ศัตรูอีกครั้งหนึ่งครับและแล้วครับผมนารุมินั้นก็โจมตีใส่ศัตรูได้แล้วนั่นเองในเวลานี้ครับโฮชินะก็ชมนารุมินะครับว่าในที่สุดนะนารุมิเนี่ยสามารถที่จะอ่านทางศัตรูจนหมดได้แล้วนั่นเองนะแถมโฮชินะเนี่ยยังมีการกล่าวชมนารุมิอีกด้วยนะครับว่าสัตว์ประหลาดที่โหดที่สุดเนี่ยก็คือนารุมินั่นแหละครับแหมเรียกว่าโฮชินะครับผม เห็นความเก่งกาจของนารุมิครับผมอดไม่ได้ที่จะชมเหมือนกันนะโฮชินะตามเข้าไปสมทบนารุมิครับทั้งนารุมิแล้วก็โฮชินะครับผมระดมโจมตีใส่เจ้ามหาเทพ kaiju รัวๆอะไรกันไปครับตอนนี้การโจมตีเนี่ยเข้าเป้าแล้วครับการที่หัวหน้านารุมิตัดกำลังเจ้าศัตรูตัวนี้เนี่ยครับผมมันเป็นการกระทำที่ได้ผลครับทั้งสองคนโจมตีศัตรูกันยกใหญ่เลยครับนารุมิก็พยายามปลุกเร้าโฮชินะนะครับว่าเฮ้ยแรงแกเนี่ยมีไม่พอหรือไงให้เจ้าตีกะลาครอบโจมตีให้มันแรงๆหน่อยสิวะแต่โฮชินะก็บอกว่าโอ้ยถ้าจะพูดอย่างนั้นเนี่ยผมต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายพูดหัวหน้าเนี่ยเหนื่อยจนแขนเปลี้ยไปแล้วหรือไงครับไม่เห็นจะมีเรี่ยวมีแรงเลยนะในขณะเดียวกันโฮชินะก็กำลังคิดครับว่าเวลาที่เหลือก่อนที่ตัวเขาเนี่ยจะถึงขีดจำกัดเนี่ยมันเหลืออยู่อีกกี่วิกันแน่ครับผมคือเรียกได้ว่าต้องแข่งกับเวลานะครับพลังของเขาก็ใกล้จะหมดไปทุกทีแล้วเหมือนกันครับเขาคิดว่าเนี่ยอาจจะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้ครับเขาได้รวบรวมพลังแล้วก็ใช้วิชารูปแบบที่7อาภรณ์12ชั้นโจมตีใส่ศัตรูเข้าไปครับรอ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  ทั้งโฮชินะแล้วก็ทั้งนารุมิครับผมรัวกันใหญ่ครับผมรัวกันยับเลยครับเค้นมันออกมาเค้นพลังออกมาจนหยดสุดท้ายไปเลยรอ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 ตูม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 แต่และแล้วครับผมคือศัตรูมันเก่งเกินไปนะครับโจมตีไปสักขนาดนี้เนี่ย ดูแล้วมันไม่ค่อยจะสะดุ้งสะเทือนมากมายอะไรสักเท่าไหร่ครับแถมทางด้านนารุมิเองครับก็ดูว่าจะมาถึงขีดจำกัดแล้วด้วยครับนารุมินั้นมีท่าทีที่ผิดปกติไปครับเขามีการกระอักเลือดแล้วก็มีเลือดไหลซึมออกมาจากดวงตาครับแต่เราก็จะเห็นว่านารุมิเนี่ยยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะผมเขาพยายามที่จะฝืนตัวเองเพื่อต่อสู้ต่อไปครับทำให้พวกหน่วยปฏิบัติการก็รู้สึกว่าเฮ้ยการต่อสู้ของหัวหน้านารุมิเนี่ยมันระห่ำเกินไปแล้วนะถ้าฝืนขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวสมองก็ไหม้กันเป็นจุนพอดีหรอกแต่นารุมิก็บอกว่าเฮ้ยไม่สนเว้ยถ้าสมองจะไหม้ก็ให้มันไหม้ไปเลยช่างหัวมันสิณตอนนี้ครับความมุ่งมั่นความบ้าระห่ำความโหดความเดือดของนารุมินั้นครับมีความคล้ายกับผบ.ชิโนมิยะอย่างมากเลยล่ะครับในขณะเดียวกันนารุมิก็คิดครับว่าเขาเนี่ยคือผู้ส่งต่อครับต่อให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของตัวเขาเองครับแต่ว่ารุ่นต่อไปเนี่ยก็ได้เติบโตจนพร้อมแล้วล่ะครับที่เหลือก็แค่ซื้อเวลาให้เจ้าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอีกสักวิหนึ่งก็ยังดีครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นภาพพวกเด็กรุ่นใหม่ครับผมประกอบด้วยครับเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่านารุมิเนี่ยไม่แคร์แล้วครับผมว่าตัวเองจะตายนะเพราะว่าตัวนารุมินะครับเลือกที่จะฝากความหวังไว้ให้กับเหล่าเด็กรุ่นใหม่แล้วนั่นเองครับนารุมิเผชิญหน้ากับศัตรูต่อไปครับพร้อมกับคิดในใจครับว่าเขาเนี่ยจะต้องทำการชิงข้อมูลจากเจ้าศัตรูตัวนี้ให้ได้อีกสักอย่างหนึ่งครับเพื่อจะได้เอาข้อมูลนี้เนี่ยไปเป็นประโยชน์กับการต่อสู้ให้กับคนอื่นได้นั่นเองครับนารุมิบอกครับว่าเขาเนี่ยได้รับไม้ต่อมาจากผบ.ชิโนมิยะครับและเขาเนี่ยก็กำลังจะส่งไม้ต่อนี้ครับผมไปให้กับคนรุ่นต่อไปครับและนั่นแหละครับการเตรียมใจของนารุมินั้นครับแหมดูว่าจะเป็นจริงซะด้วยครับเพราะว่านารุมินะครับผม โดนเจ้ามหาเทพ kaiju ครับผมกระซวกโจมตีเข้าที่หน้าอกซ้ายครับทำเอาคนที่เฝ้าดูสถานการณ์นะครับผมเรียกว่าอึ้งเลยครับที่นารุมิเนี่ยเหมือนกับโดนโจมตีเข้าจุดตายกันสักขนาดนี้ครับโฮชินะเองก็คิดว่าเฮ้ยเสร็จกันหัวหน้านารุมิโดนเล่นงานแล้วถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะอ่านการเคลื่อนไหวออกนะแต่ร่างกายของตัวเขาเองเนี่ยมันขยับตามไม่ทันแล้วเหมือนกับว่าโฮชินะนั้นเสียสมาธิไปครู่หนึ่งครับทำให้โฮชินะเองเนี่ยก็โดนเจ้ามหาเทพ kaiju โจมตีไปตึงๆหนึ่งทีครับฟาดแรงมากครับผมเอาซะตัวแอ่นเลยนะ โฮชินะครับผมปลิวกระเด็นไปไกลเลยจ้าส่วนทางด้านนารุมิครับตอนนี้ครับนั่งหมดสภาพนักศึกษาไปแล้วครับโดนโจมตีเข้าจุดตายกันสักขนาดนี้ครับผมนารุมิเองครับผมนิ่งไม่ไหวติงและตอนนี้ครับและเจ้ามหาเทพ kaiju ครับก็ทำการไล่คาถาตอนนี้มีอักขระอักษรปรากฏขึ้นมาต่อหน้านารุมิครับนารุมินั้นกำลังจะโดนผ่าครึ่งครับทำเอาหน่วยปฏิบัติการนี่คือตกใจเหวอเลยครับเพราะเขาก็รู้ครับว่าหัวหน้านารุมิเนี่ยกำลังจะตายแน่ครับผมสถานการณ์เป็นแบบนี้ครับแต่นารุมิก็บอกว่าไม่สนแล้วนะเพราะเขาเนี่ยได้ทำการส่งต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับและแล้วครับผมมันก็มีอะไรบางอย่างพุ่งมายังทางนี้ครับคาฟก้านั่นเองครับคาฟก้าพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็ทำการโจมตีเจ้ามหาเทพ kaiju ตึงๆไปหนึ่งดอกครับโจมตีคือโคตรแรงครับผม เอาซะตัวแอ่นเหมือนกันนะนารุมิยิ้มเลยครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแสดงฝีมือให้ดูหน่อยสิฮิบิโดะคาฟก้าฉันเนี่ยส่งต่อให้นายแล้วยังไงล่ะปิดท้ายตอนนี้ครับด้วยคำบรรยายที่บอกว่าหมัดแรกหลังลืมตาตื่นเข้าเป้าเข้าไปเต็มๆเอาละครับณเวลานี้ครับคาฟก้าฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วล่ะครับหลังจากผูกจิตให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นหลังจากได้รับแกนกลางอันใหม่หลังจากเป็นหนึ่งเดียวกับ kaiju แค้นหลังจากที่รับการสืบทอดความแค้นในอดีต400 ปีพลังของคาฟก้านั้นจะเป็นยังไงบ้างคาฟก้าจะได้รับพลังใหม่หรือเปล่าจะโหดและเก่งขึ้นมาจากเดิมแค่ไหนรอรับชมรอดูกันต่อไปในตอนหน้าครับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงครับหลังจากที่รับชมตอนนี้เสร็จแล้วครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมซื้อบุเคบุฝอยที่เพจเราขายด้วยนะครับถุงละ199 บาทซื้อ3ถุงส่งฟรีไปเลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ